สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้กับเซลล์ไมล์ร้านดีมิเตอร์นะครับผมวันนี้เซลล์ไมล์ก็มารีวิวนะครับมีโอกาสมารีวิวYANMAR EF393T นะครับมีตอนนี้ก็ประมาณ 5-6 คันให้ลูกค้าได้เลือกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ราคา 310,000 บาท จนไปถึง 370,000 บาทนะครับผม ก็วางดาวเริ่มต้นที่ 40,000 บาทเท่านั้นครับลูกค้าเซลล์ไมล์ก็จะมาอธิบายงวดนะครับผมแล้วก็ให้ลูกค้าได้ฟังนะครับคันนี้วางดาวที่ 40,000 บาทนะครับผมยอดคงเหลืออยู่ที่270,000 บาทนะครับผมส่งได้ 5 ปีก็ประมาณปีละ 90,000 กว่าบาทนะครับผมประมาณ 80,000 งวดย่อยได้ 2,000 ก็ 90,000 กว่าบาทนะครับผมคันนี้นะครับ 340,000 วางดาว 40,000 นะยอดจัดคงเหลือ 300,000 นะครับ7 ปีก็ตกไป งวดประมาณงวดใหญ่ปีละนะครับผมงวดใหญ่ปีละ 40,000 กว่าบาทนะครับงวดย่อยละ 2,000 ตกไปแล้วประมาณ 70,000 กว่าบาท นะครับคันนี้นะผม 370,000นะครับก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับผมก็รวมๆแล้ว 7 ปี นะครับผมราคารถเต็ม ราคารถอยู่ที่ 370,000 บาทนะครับผมวางดาว 40,000 บาทยอดจัดก็เหลืออยู่ 330,000นะครับผม ก็จะตกประมาณปีละ 90,000 บาทนะครับผม 7 ปีนะครับผม คันนี้ 325,000นะครับก็จะคล้ายๆกับ 320,000นะครับผม ก็ตกไปงวดปีละ 70,000 กว่าบาทนะครับผมคันสุดท้ายนะครับผมราคานะครับผมอยู่ที่ 325,000นะครับก็ 80,000 กว่าบาทเช่นกันนะครับผมดูภาพรวมนะครับรถทุกคันนะครับเป็นรถงานไร่เลยตั้งแต่เซลล์มายดูมานะครับเป็นรถงานไร่เลยนะครับผมใบมีดอะไรนะครับสภาพสวยๆเลยทั้งนั้นนะครับมี1คันที่เซลล์ไมล์จะแนะนำนะครับลูกค้ามี1คันที่เซลล์ไมล์จะแนะนำคันนี้เลย 340,000 บาทราคาอยู่กลางๆนะครับสภาพโดยรวมถือว่าสวยครับลูกค้าดูปากใบมีดนะครับผม ไม่แน่ใจว่าน่าจะใช้งานน้อย 900 ชั่วโมงงานครับคันนี้ 5 คันนี้ชั่วโมงงานไม่เกิน 1,500 สักคันเลยนะครับผม ก็ 900 1,000 ไปนะครับ เมตร60นะครับผมใบมีดทำไมไม่ซีดผมคิดว่าน่าจะถอดไว้นะครับหรือว่าอาจจะไม่ได้ดันเลย นะครับอาจจะเป็นงานดินล้วนซะมากกว่านะครับเพราะว่าสภาพโดยรวมถือว่าสวยงามเลยครับคันนี้ถือว่าสวยงามจริงๆนะครับผมยางสีเส้นยางคู่เดิมประมาณ 90% เลยทีเดียวนะครับเนี่ย ลูกค้าดูประมาณยางประมาณ 90% นะครับอีกอย่างเพลาพีโอไม่เคยใช้งานเลยน่าจะเป็นงานดินล้วนนะครับ ทำให้ผมแน่ใจเลยนะครับเพราะว่า เพลาพีโอไม่เคยใช้งานเลยนะครับผมไม่เคยปั่นท้ายสวยๆนะครับสวยจริงๆครับท้าย นะครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามเซลล์ไมล์เข้ามาได้เลยนะครับ 0968598592 เซลล์ไมล์ร้านดีเมเตอร์นะครับผมรถทุกคันมีอุปกรณ์2ชิ้นนะครับใบมีดบวกผ่านหลังนะครับผ่าน5ผ่าน6ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ ภาพรวมๆก็จะประมาณนี้ครับลูกค้าทุกท่าน ลูกค้าที่ ดูมาแล้วนะครับผมสามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับหรือลูกค้าที่อยากเข้ามาดูนะครับผมสามารถเข้ามาดูได้นะครับก็จะประมาณนี้ครับผมทีมงานดีเมเตอร์และเซลไมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมขอบพระคุณครับสวัสดีครับนี่ครับเดี๋ยวผมพาดูภาพ รถรวมๆนะครับ นี่ครับผม40แรง50แรงก็มีหมดนะครับ